ข่าวล่าสุด คนไทย250คน โดนหลอกว่าให้ไปเฮ็ดงานเกษตรออสเตรเลียแล้วก็อิสราเอล ผมไปเห็นมามื้อนี้แหละครับทางแอปแอปนึงนั่นแหละ ผม แล้วคนไทยเฮาดอกตั๋วกันอีกแล้ว มูลค่าเสียหายเป็น10ล้านบาทนะครับเพราะว่ามันคน250คน แต่ละคนนี่เสียเงินไปเกือบแสนนะครับหรืออาจจะเป็นแสนเลยก็บ่รู้คือกันนะครับ สวัสดีครับน้อง FC ทุกคนทุกครับ มื้อนี้อาทิตย์ที่5นะครับเนาะกลา2568ปีใหม่เนาะครับเนาะ กะผมก็บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ก็เลยมาเว้าข่าวพี่น้องฟังจักหน่อย ผมไปเห็นข่าวเขาลงกันมาตอนนี้มีคนถูกหลอกกันหลายนะครับ เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วบ่ได้บิน ผมซื้อตรงซื้อตั๋วบ่ได้มีเอกสารการซื้อตั๋วอิหยังใดๆทั้งสิ้น เขาบอกว่าให้ไปเฮ็ดงานอยู่ออสเตรเลียบ่ไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอล ค่ายาตัวกับว่าท่านซ่อมอยู่เปิดแล้ว เขาสิมาลือออกอาทิตย์ต่อไปนี่แหละน้องเจอพายุหิมะเข้าไป คือผมอยากสิบอกกับพี่น้องจังซี่นะครับว่า ถ้าคิดที่สิไปเฮ็ดงานเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้ผมบ่ได้ว่าผู้ใดดอกเพราะว่าเพิ่มผมเว้ามาแต่ละเที่ยนี่ คนกับเบิ่งบ่ค่อยหลาย อันใดที่มันเป็นประโยชน์คนก็บ่ค่อยเบิ่งบ่ค่อยแชร์กัน แล้วก็คนที่ถูกหลอกถูกหยังก็บ่ค่อยมีผู้ใดกล้าออกมาเว้า แต่กรณีนี้นี่โอ้คน10คนไปร่วมตัวกันที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ไป เรียกร้องไปความกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับว่าถูกหลอก นี่แหละว่าสิไปเฮ็ดงานเกษตรนี่แหละ ถ้าหมู่เจ้าคิดที่สิงานถ้าเขาบอกว่า งาน ถ้าเกี่ยวแก่กับความว่าไปถูกต้องตามกฎหมายต้องทำวีซ่า ให้หมู่เจ้านึกถึงข้อแรกเลยว่าให้นึกถึงจัดหางาน กรมแรงงานนี่ให้หมู่เจ้านึกถึงอันนี้เบื้องต้นเลย ไปปรึกษาเขาก่อนที่หมู่เจ้าสิตัดสินใจ บ่ต้องไปสนใจหรอกว่าบางที่เป็นพี่เป็นน้องมาซักมา น้องบางที่ก็ตัวดีครับ เป็นนายหนงนายหนาแล้วผมบอกเลยนะนาย ปฏิเสธว่าคุณไม่รู้เรื่อง นะนายเอาผิดให้ได้นะครับ จะบอกว่าโอ๊ยบ่รู้เรื่องกระโดดหลอกคือกันแบบนี้นี่คือมันปัดความรับผิดชอบบ่ได้เจ้าก็รับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยคนเขาเสียหายเป็น หน่อยเป็นเกือบแสนแต่ละคนนะครับ ให้หมู่เจ้าไปปรึกษากรมงานซะก่อน หมู่เจ้า เอาเอกสารต่างๆนี่บริษัทนี้มีจริงหรือเปล่า บริษัทนี้คนไปหรือเปล่ามันมีจริงบ่นู่นนี่นั่นหมู่เจ้าต้องไปถ้าเสียเงินไปแล้วโอกาสที่หมู่เจ้าสิได้เงินคืนน้อยมาก ผมนี่เว้าแล้วเว้าอีก บ่แม่นผมคนได้ดีคือหลายๆคนมาคอมเมนต์ผมว่ามึงย่านคนได้ดีตั้งแต่มึงยังให้ลูกมึงไปมึงยังให้เมียมึงไปอ้าวลูกผมก็สอบมานี่มากับกรมแรงงานมากับหน่วยงานของ EP นี่สอบมานี่เอา เอาแม่นบ่ล่ะเมียผมก็โอเคแล้วมาแบบทัวร์ผ่านมาก็โอเคไป แต่ว่านี่แหละคือกรณีแบบนี้นะผมก็เว้าอยู่ประจำนั่นนะผมบ่อยากให้ผู้ใดเสียเงินนะครับพี่น้องบ่ได้อยากได้ดีดอก ผมนี่งานเกาหลีนี่คันพี่น้องผมอยากมาผมก็แนะนำให้สอบมายังหนุ่มลูกหลานก็ผมก็แนะนำผมบ่ได้แนะนำให้ผู้ใดที่มา ท่องเที่ยวโอ้ยแบบท่องเที่ยวผมก็บ่ได้ว่าผู้ใดนะเพราะว่ามันบ่ได้หมายถึงวีซ่าบ่ได้หมายความว่า ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายไปเฮ็ดงานแบบถูกต้องตามกฎหมายอันนี้คนละกรณีคนละเขตนะครับ ต้องแยกแยะให้ นะเพราะว่าถ้าขึ้นชื่อว่าสิมาแบบถูกต้องตามกฎหมายนี่มันต้องผ่านกรมแรงงาน ต้องมีการไปอบรม เจ้าต้องนึกถึงข้อนี้เลยก่อนที่จะเสียเงินก่อนที่จะเสียเขา ฝาก ก็ตามคนรู้จักก็ตามหมู่พวกเพื่อนฝูงก็ตามมันเสียเงินแล้วมันเอาขึ้นยาก ถึงแม้ว่าสมมุติว่าถ้าเขาคืนเงินให้เจ้าก็ได้อยู่แล้วทั้งเป็นหนี้เป็นสินอีกบางคนนะ ต้องไปเสียค่าทนายอีกไปแจ้งความอีกโอ้ยวุ่นวายพ่ายถุง นะถ้าจะเสียเงินให้แนะนำเลยครับผมให้ไปปรึกษากับผมแต่ก่อน บ่อยากให้เสียเงิน เสียใจพร้อมมีเป็นสินพร้อม นะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นข่าวที่เขาลงกันเยอะมากนะครับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับประโยชน์แชร์ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ต้องกราบประทานอภัยหลายๆนะครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปที่ผมบอกไปคลิปนี้เพราะว่า ไมค์มันสะดุดมันก็เลยเป็นเสียงบ่ต่อเนื่องนะครับนี่มันเป็นน้ำไมค์มันบ่ค่อยโอเคปานใดนะครับแต่ว่ากับใจความกับพ่อที่จะจับใจความได้อยู่นะครับเด้อ มันเป็นจังไดบุมันไมค์มันบ่ค่อยดีปานใดแล้วนะครับมันซื้อมาโดนแล้วคันมันฟังแล้วบ่เข้าใจผมก็ต้องกราบประทานอภัยอีกครั้งนึงนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ